สวัสดีครับพระที่เห็นนี้คือพระวันทาเสมาวัดพลับนะครับ ผมไม่ได้มีความรู้เรื่องพระมากมายเท่าไหร่นะครับ พระชุดนี้เป็นพระของนะโมเมืองราชนะครับ ที่ เป็นพระมรดกตกทอด จากอากงนะครับที่ตระเวนขายโอ่ง ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับว่าจะได้พระมาจำนวนไม่น้อยนะครับซึ่งผมทำคลิปกับนะโมเมืองราชหลายๆครั้งนะครับ นะโมเมืองราชบอกว่าไม่เคยซื้อพระที่ไหนเข้ามาในลังเลยนะครับเข้ามาขายเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะคุยกับเจ้าของพระองค์นี้แล้วก็จะส่องให้ดูนะครับ ว่า เนื้อแท้เนื้อในของพระองค์นี้นะครับเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นต้อง บอกบอกตรงๆสำหรับ เอฟ ซี ทางช่องนะครับถ้าพระอันนี้เก๊นะครับ คุณแสดงความคิดเห็นที่หน้าคลิปไม่พอนะครับจะไม่เกิดประโยชน์ใดๆเลยนะครับ ถ้าพระชุดนี้เก๊นะครับ คุณแชร์บอกคนที่คุณรักเลยนะครับ อันดับแรกนะครับถ้าพ่อแม่อยู่นะครับคุณพ่อคุณแม่อยู่นะครับ แชร์บอกคุณพ่อคุณแม่เพราะท่านเป็นคนที่คุณรักและรักท่านนะครับจากนั้นก็แชร์บอกพี่น้อง ปู่ย่าตายายที่อยู่นะครับที่เล่นพระนะครับเขาจะไม่ได้โดนซื้อพระชุดนี้เก๊นะครับหลายคนบอกว่า คำว่าผมใช้คำไม่สุภาพ ผมไม่ยังไม่เคยด่าอะไรมีไม่ยังไม่มีคำด่านะครับการแชร์สิ่งที่เป็นความรู้ให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ ถ้าลูกเจอ สิ่งที่ไม่ดีนะครับควรจะแชร์บอกคุณพ่อคุณแม่ บอก ถ้าผู้เป็นผู้ชายก็แชร์ให้เมียตัวเองดู ถ้าเป็นผู้หญิงก็แชร์ให้ผัวตัวเองดู และถ้ามีลูกมีพี่น้องคุณแชร์ไปเลยนะครับ ทางช่องนะครับจะไม่ตามไป ว่าคุณนะครับแต่ถ้าคุณมาแสดงความคิดเห็นในช่องว่าเก๊นะครับ คุณเอาพระแท้ของคุณมาดูนะครับ เพื่อที่จะเป็นธรรมต่อคนแล้วอีกอย่างนึงครับถ้าคุณแสดงความคิดเห็นว่าเก๊นะครับ ช่วยใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงหน่อยครับ ถ้าคุณไม่ใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงมาแสดงความคิดเห็นนะครับ ผมบอกตรงๆเลยนะครับไม่ต่างจากเสียงหมาเห่า ที่ไร้ความรับผิดชอบนะครับตรงๆเลยนะครับ คือคุณแสดงความคิดเห็น แชร์ไปในเฟซของคุณแล้วคุณแสดงความคิดเห็นในเฟซของคุณให้เต็มที่นะครับผมไม่เห็นแต่เมื่อคุณมาแชร์แสดงความคิดเห็นนะครับ ผมก็จะบอกเขียนบอกตรงๆนะครับหลายคนก็โต้ตอบว่า ผมไปด่าพ่อล่อแม่คนอื่นนะครับไม่ใช่นะครับเป็นการชี้แนะให้คุณบอกคนที่นะครับสวัสดีครับพระนโมครับ
สวัสดีครับผม
นโมครับทำไมผมมาทำหลายคลิปแล้วไม่หมดสักทีเนี่ยเอาตรงๆเลย
พระที่บ้านมีเยอะครับที่ TraiThep ครับผม
ครับ มีเยอะขนาดไหน
ก็ มีเยอะครับมีแบบสองสามตู้ประมาณนี้เลยครับ
ครับ
กงเก็บไว้เยอะครับแล้วไม่ใช่มีแค่ผมคนเดียวนะครับ อ่าผมมีพี่น้องสามคนฮะตั้งแต่พ่อตายไปก็พี่สาว
ครับ ครับ
แล้วก็พี่ชายแล้วก็ผมแบ่งกันมาครับ
เป็นพระที่แบ่งแบ่งแล้ว
แบ่งแล้ว
แบ่งแล้วยังเหลือเท่านี้ ยังได้เท่านี้
ใช่ครับก็ยังได้เท่านี้ก็บางทีก็ไปเอาได้ที่บ้านพี่สาวพี่ชายมาบ้าง
ครับ
บางอย่างเราไปดูว่า เอออันไหนที่น่าสนใจแล้วก็เอามา
เอามา
ก็มาแบ่ง
ซื้อจากพี่ชายมาพี่สาวมา
โอ้ใช่ครับต้องให้ตังค์เขาบอกมีลูกมีหลานครับแล้วเกรงใจเขาครับผมใช่
อ่า ครับผมนโมอันนี้หมดไปครึ่งหนึ่งอย่างที่ตั้งแต่ทำมาเนี่ย
ก็ครึ่งหนึ่งได้แล้วนะครับได้ได้ได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ
ครับ พระหมดไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ
ใช่ครับ
แต่เสียดายนะครับ แปะลงสีผมไม่ได้ตัดหน้าไว้
อืม
หมดเลย
ครับ หมดเลยแปะลงสีหมดครับผม
ครับ ไอ้ที่หมดหมดไปมีอะไรบ้างครับนโม
หมดไปนะครับ
ที่ไม่ต้องถามหาแล้วนะครับสำหรับคนที่มาดูคลิปย้อนหลังแล้วโทรมามีไหม
ใช่ครับ แล้วก็ มีครับเมื่อตอนนั้นก็เคยออกหลวงปู่ทวดปีศูนย์ห้าเนื้อทองแดงเถื่อนอันนั้นหมดเลยครับ
ครับ ครับ อ่ะ
เนื้อทองแดงเถื่อนหมดเลยแล้วก็
หลวงปู่ทวดปีศูนย์ห้าเนื้อทองแดงเถื่อนหมดเลย
หมดเลยครับแล้วก็อันนั้นเป็นแล้วก็มีหลวงปู่ทวดเนื้อสมเด็จ
ครับ
ที่สมเด็จโตสร้างปีสองสี่ศูนย์แปดก็หมดหมดเลยครับผม
อ่า หมดเหมือนกัน เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เกลี้ยงเลย
พระหลวงปู่ทวดเอ้ยเนื้อพระสมเด็จนะครับ
ใช่ครับ
ทำไมเขากล้าเขาเชื่อนโม
ก็ว่า
คือ นโมเนี่ยไม่ได้มีดีกรีหรือไม่ได้มีพระเซียนพระอะไรทำไมเขาเชื่อ
ทำไมเชื่อครับทำไมเชื่อเป็นเพราะว่าเราขายราคาเบามั้งครับเขาเลยกล้ากล้าที่จะเช่าเราอ่าเพราะผมจะเน้นเรื่องราคาเบาๆจับต้องได้แล้วก็เน้นเรื่องของการแบ่งพุทธคุณกันไปใช้
อ่า ครับ พระนโมไม่มีทุน
ไม่มีทุนครับ
ขายเท่าไหร่ก็ได้กำไร
ขายเท่าไหร่ก็ได้ครับผมใช่
ครับให้ฟรีให้แถม
ให้ฟรีก็ยังได้ครับ
ให้ฟรีก็ยังได้แต่ไม่ฟรีนะครับเพราะว่าพระมีมูลค่า
ใช่ครับผม พระมีมูลค่าให้ฟรีเดี๋ยวจะดูไม่มีค่าครับ
คือคือพระอ่าหลวงปู่ทวดเนื้อสมเด็จไม่ต้องถามแล้วนะครับถ้าใครไปดูคลิปเก่าๆ
ครับผมก็ดูได้แต่ว่าไม่มีให้แล้วหมดแล้วครับ
ไม่อย่างกับแปะลงสีไม่ต้องถามแล้ว
ไม่มี แปะลงสีก็หมดเกลี้ยงเหมือนกันครับ
ครับผม
ใช่
นโมเคยมีคนมาถามว่าเฮ้ยพระแรกโอ่งพระแรกโอ่งมีคนด่าในเฟซไหมเก๋
โอ้คนด่าในเฟซไม่มีครับไม่มี
ไม่มี
ไม่มีครับเพราะว่าอันนี้มันก็ความจริงแล้วทางใครทางมันนะครับก็ใครดูแล้วมาตรวจเราแล้วก็ปล่อยเขาไปความสุขของเขาครับ
ครับ
ใช่
แต่ถ้าใครสวดผมนะครับ
<laughs>
แก้โมโหนิดนึง
แกโมโหครับ
แก้โมโหสวดสวนไปต่อนิดนึงเขาได้ต่อเราได้
อืม
หมายถ้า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 ทางเราไม่เราไม่สวนนะครับเขาต่อไม่ได้ไม่มีกิจกรรมที่จะสนทนาเราผมก็สวดไปตรงๆเลยนะครับ
<laughs> ใช่ ครับผมใช่ อืม
คือถ้าไม่ชอบนะครับ ก็ไม่ต้องดูจบนะ
ใช่ครับจบ
<laughs> นโมทางช่องผมนะครับไม่ได้ไม่ได้เว้าวอนให้คุณมาดูนะครับทำให้ดูก่อนถ้าชอบก็ซื้อ
ครับให้ดู ชอบก็ซื้อ
นะนโมก็ตรงๆแบบนี้
ตรงๆแบบนี้ครับเมื่อก่อนเมื่อก่อนมีพระเยอะๆไม่กล้าออกนะครับกลัวคนอื่นจะสวดว่าปลอมครับผม
อ่า
อันไหนที่ แต่ว่ามีองค์เดียวเราไม่รู้จะมาไลฟ์ให้ใครดูครับเพราะว่าเวลาคนที่อยากจะได้พระเราเขาก็จะมีสิทธิ์ได้แค่คนเดียว
อ่า อ่า ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มาคิดแล้วเออเรามีพระเยอะเงี้ยคนคนที่ดูชอบเราเนี่ยสามารถเช่ากันไปได้แบบเออมีห้าสิบองค์ก็เช่าได้ห้าสิบคน
อ่า
ดีกว่าคนมีองค์เดียวแล้วบางคนมีองค์เดียวก็โชว์อยู่นั่นครับ
ครับ
โชว์แห่ไปรอบจังหวัดหมดแต่เราเนี่ยมีหลายองค์เนี่ยเราโหกลับมาว่าพระเราปลอมอย่างนี้ครับเราก็เออก็แปลกดีนะครับก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนครับเราห้ามกันไม่ได้
ครับ ครับ มีมีคนเช่าจำนวนสูงสุดกี่องค์
ครับ
สูงสุดเลย จำนวนองค์อ่ะ
สูงสูงสุดที่เช่าเช่าแบบเวลาออก YouTube เนี่ย
อ่า
ก็สิบกว่าองค์มีครับ
สิบพระองค์มี
ใช่เอาไปเก็บไว้แล้วก็ไปแจกลูกหลานอะไรประมาณนี้แจกพนักงานในร้านก็มี
ครับ
ใช่ครับแจก
ส่วนใหญ่เขาดู YouTube แล้วซื้อเลยหรือหรือมาที่นี่
เอ่อส่วนมากจะจะซื้อใน YouTube ซื้อแบบส่งทางไปรษณีย์ครับถ้าใน YouTube
เฮ้ยทำไมเขาเชื่อถือขนาดนั้นเลย
ใช่แต่บางคนถ้าบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวจะมาดูที่ร้านแต่ส่วนมากเราไม่ค่อยได้มาแต่ก็มาก็มีนะครับแต่ว่าไม่ค่อยไม่ค่อย
ครับ
ไม่ค่อยจะ
ไอ้ที่บอกมามาไกลๆมาจากไหน
มาไกลๆเชียงใหม่ก็มาครับแล้วทิ้งทางใต้ก็มา
ครับ
มาล่าสุดนี้ทางใต้มาเช่ามาเช่าพระไปสามองค์ครับ
มาเองหรือเช่า
เขาบอกว่าเขามาเขาดูช่องพี่ไตรเทพมาเขาบอกว่าใครเป่าเป่าอะไรเนี่ยเขาพาแม่เขามาเป่า
ครับ อ่าอ่า
ใช่เขาผ่านมาเขาก็เลยนัดนัดมาเจอผม
เฮ้ย อ๋อเขาไปเป่าที่จังหวัดนนท์
ใช่ใช่นนท์ครับเขาบอกผมมา
เฮ้ย
เขามาจากใต้ครับ
เขาพาญาติเขาไปเป่า
ใช่พาแม่เขามาด้วยแต่แต่ลูกสาวกับเขาอะขึ้นมาข้างบนโทรนัดนัดผมว่าเดี๋ยวจะแวะมาซื้อพระ
อ่า อ่า อ๋อเขาไปเป่าจังหวัดนนท์
ใช่ครับผมใช่
โอ้เขา
เช่าพระผมไปสามองค์เช่าน้องบอยภูมินไปหนึ่งองค์ครับ
ครับ
ใช่ผมก็ได้มาห้าพันกว่าบาท
นี่นะครับก็คือ
อ่าน้องบอยสามพัน
ทางช่องนะครับก็จะ คือนโมผมไม่ได้มีความรู้เยอะ
อืม
นโมก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องพระเยอะไม่งั้นโดนราคาองค์เป็นหมื่นแน่
ไม่ไม่เก่งเลย <laughs> ใช่ครับใช่
ครับผมเนี่ยเดี๋ยวนโมก็จะมาส่อง
ใช่
องค์อันนี้ให้ดูนะครับว่าเนื้อหามวลสารเป็นยังไงนะครับ
ได้เลย ได้ครับ
ครับผมนี่นะครับเป็นพระอะไรนะวันทาเสมาวันทาเหรอ
อ่าวันทาเสมาครับ
วันทาเสมานะครับวัดพลับนะครับ
วัด วัดพับพระสังฆราชสุไกเถื่อนนะครับสร้าง
ครับเดี๋ยวเราจะหยิบองค์นี้อ่ะนี่นะครับ
ขึ้นมานะครับ
เอาสองนะครับ สังฆราชสุขไก่เทือนนะครับ เป็นอาจารย์ของสมเด็จโตใช่ไหม
ใช่ครับเป็นอาจารย์ก็มวลสารก็เป็นเนื้อสมเด็จระฆังเหมือนกันครับ มวลสารเก่าๆของสมเด็จโตเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่ สมเด็จสุขไก่เถื่อน
เป็นเป็นอาจารย์
ครับผม
เป็นอาจารย์ ก็
มวลสารลักษณะเดียวกับสมพระสมเด็จโต
อ่ามวลใช่ใช่มวลสารลักษณะเดียวกัน
เราจะบอกว่ามวลสารสมเด็จโตไม่ได้เพราะว่า
ไม่ได้ใช่
ครับผมนี่นะครับสร้างไว้ก่อนพระสมเด็จโตนะครับ
อ่า
ตามความเชื่อของความรู้ของบอยนะครับไอ้
อ่านะโม
ของ ของนโมนะครับนี่นโมไล่ดูให้ทั้งองค์นิดนึงนะครับ
อ่าได้เลยครับผมอันนี้เป็นด้านหัวนะครับด้านหัวมาเลย
เสียนนะครับ
ด้านเสียนมา
เป็นรูปยืนนะครับหลายคนอาจจะเป็นมองนอนนะครับถือถือดอกบัวใช่ไหม
นี่ ถือดอกบัวครับอ่าใช่ถือดอกบัว
นี่นะครับ นี่นะครับก่อนไปนะครับเราจะให้ดูอย่างชัดเจนอย่างนี้เลยนะครับ เพื่อความสบายใจในการตัดสินใจจ่ายตังค์
ใช่ ใจต่างอันนี้เป็นไหล่นะครับไหล่
ครับผม
ลงมานะอันนี้แขนงอนะครับมามาดูตรงนี้เป็นบัวครับบัว
ครับ ครับผม
เป็นบัว
คือถ้าดูอย่างนี้แล้วคุณไม่เชื่อว่าแท้ก็ไม่ต้องมา
ก็ไม่ต้องเช่าครับอ่า
ครับ คือคือถ้าคนอื่นเนี่ยเขาใช้ไม้จิ้มฟันแต่ทางช่องไม่มีนโยบาย
อ่าไว้ที่ฟัง ไม่มีครับ
ไม่มีนโยบายนะครับเราจะให้ดูเอ้ยซุ้มม้วนเก่าแล้วนี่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  ตรงนี้นะครับบ่งบอกถึงความเก่าชัดเจนเลยนะครับใช้ความรู้ในการพิจารณาพระเนื้อผงที่มีอายุร้อยปีขึ้นไปนะครับ ผมพอเป็นบ้างนะครับ
<laughs> อ่าใช่ครับ
ใครจะมาถามเรื่องพระผมนะครับ
<laughs> ตอบไม่ได้
ไม่เป็นนะครับตอบไม่ได้นะครับเขามีคนที่รับตรวจสอบนี่มวลสารให้เห็นดูอย่างนี้เลยนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะได้ไล่กันดูสองสามองค์นะครับ ถ้าใครชอบองค์ไหนนโมทำยังไง
ใครชอบตรงไหนก็ถ่ายรูปให้ชัดดูชัดๆเลยครับแล้วแต่ลูกค้าต้องการครับนโมก็ยินดีบริการ
อ่า
อ่าชอบตรงไหนจะดูตรงไหนถามอะไร อันนี้ก็นี่
เบอร์เบอร์โทรที่ทิ้งไว้หน้าคลิปเนี่ยนะครับเป็นเป็นเบอร์ที่เป็นเบอร์ไลน์
ใช่ครับนี่ฝาก เป็นเบอร์ไลน์
พิมพ์ชื่อนโมลงไปแล้วจะเด้งขึ้นแล้วก็ติดต่อมา
ครับผม ใช่ครับหรือว่าจะคุยกันในเฟซก็ได้ครับ เฟซบุ๊ก นโมเมืองราชครับ
ครับผมนี่เราจะส่องเนื้อให้ดูนะครับก่อนการตัดสินใจเดินทางมา
ใช่ครับ
หรือดูอยู่ที่บ้านซื้อได้นะครับ
ครับผมอันนี้เป็นด้านหลังนะครับด้านหลัง
ครับ เฮ้ยนโมนี่ซื้อกล้องนี้มานานไหมหรือซื้อซื้อมานานแล้ว
โอ้ นานครับซื้อมาเป็นปีนะครับเนี่ย
ซื้อซื้อมาดู
ใช่ครับซื้อแล้วไม่ค่อยได้ใช้ด้วยครับ
นี่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับพอมาทำคลิปเนี่ยง่ายขึ้น
<laughs> ใช่ก็ ง่ายขึ้นครับเมื่อก่อนพูดกันก็มองพระกันไม่เห็นนะครับ
พูดกันแต่ปาก
ใช่ครับพูดกันแต่ปาก
เราเราจะพูดดีกันยังไงก็ได้นะครับ
ใช่ครับ
แต่นี่นะครับพอมีภาพนี้นะครับพูดดีแต่ไม่สอดคล้องกับพระนะครับไม่ได้นะครับ
อืมครับผม
นี่ สภาพเนื้อพระ ของสมอนุภาพอะไรนะ
อ่าเสมาวันเอ้ยวันทาเสมา
วันทาเสมาวัดพลับนะครับ
วันทาครับผมวันทาเสมา
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะสุ่มหยิบในถาดเลยนะครับ
ได้ครับได้
แต่ภาษาพูดเราบอกว่าหยิบส่งส่ง นี่นะครับเดี๋ยวเราจะสุ่มหยิบในถาดมาองค์หนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่ติดต่อติดตามทางช่องนะครับ คือไม่ชอบไม่ชอบนะครับ คุณก็คุณก็เก็บไว้ในใจบ้างก็ได้นะครับอย่าแสดงออกนะครับ เพราะว่าบางบางทีผมมีอารมณ์โกรธ หรือใครรถปาดหน้านะครับถ้าไปเปิดเจอตอนนั้นนะครับมีสวนนะครับ
ครับผม
บางทีถ้าผมไม่สวนไปคุณด่ามาคุณก็จะบอกว่าเฮ้ยไตรเทพมันด่าแล้วไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
ผมแกล้งเจ็บไปอย่างนั้นเองนะครับ นี่นะครับ นี่สภาพของเนื้อพระนะครับ พิจารณากันเอาเองนะครับนี่ ไล่ไปดูนิดนึงนะครับ อย่างที่บอกนะครับถ้าพระองค์นี้คุณแสดงความคิดเห็นเก๊นะครับ คุณแชร์ไปให้คุณพ่อคุณแม่คนที่คุณรักก่อนนะครับ ท่านห่วงคุณคุณต้องห่วงท่านด้วยนะครับได้ไม่ต้องมาเปิดดู ผมอาจจะปากแรงไปนิดนึงครับแต่ตรงไปตรงมานะครับ นี่นี่นี่ ให้เห็นเนื้อกันอย่างนี้เลยนะครับ ใครที่ซื้อขายพระแบบนี้นะครับโอกาสที่คืนกันมีน้อยนะครับเพราะว่าได้ตัดสินใจร่วมกันไปแล้วน้ำโมมีคนมามีคนมาขอส่องอีกครั้งไหมทุกครั้งที่ออกไป
ส่วนมากว่าส่วนมากเขาลูกค้าจะส่องเองครับเอากล้องส่ง
เขามีกล้องเหรอ
ใช่ครับเอากล้อง สิบ เอ็กซ์ เอามาส่งครับแต่ว่าถ้าจะส่งให้เราส่งเนี่ยให้เราก็ส่งให้ครับ
ครับ ครับผม
ใช่ครับแล้ว
นี่นะครับชอบองค์ไหนนะครับแต่อย่างพระในกล่องนี้นะครับจะไม่มีเปลี่ยนที่นะครับสลับตำแหน่งนะครับคุณก็แคปไปดูเลยนะครับว่าชอบองค์ไหนองค์ไหนนะครับสไตล์องค์ไหนนะครับก็แคปหน้าจอไปดู แล้วคุณก็ให้นโมเนี่ยสมมติว่าผมเอาองค์นี้
นะได้ครับ
อ่าองค์นี้นะครับ อ่านโมลูกค้าก็บอกว่าใช้ถ่ายแคปรูป
อ๋อ
หมดใกล้ๆให้ดูนิดหนึ่ง
ได้เลยครับได้เลย
นี่นะครับ นโมก็จะเอาภาพมาขึ้นกล้องอย่างนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยก็จะเอาโทรศัพท์ ถ่ายรูปตรงนี้ไป
ใช่ครับ
ว่าเฮ้ยมวลสารแบบนี้นะ เนื้อหาขององค์พระเป็นแบบนี้นะ จบ
จบครับผม
คือส่งกี่ภาพนะโม
ส่ง ก็แล้วแต่ลูกค้าครับลูกค้าอยากให้ชมกี่ภาพก็เราก็ส่งให้ได้ครับ
ครับ นี่นะครับหลายคนที่ผมเคยไปทำคลิปนะครับเขาก็จะอัดเป็นคลิปไปให้เลย อัดเป็นคลิปการเลื่อนเนื้อพระให้ดูนะครับ นี่นะครับ หลายคนถามผมนะครับว่าถ้าเก๊แล้วคืนได้ไหม ได้ครับแต่คุณต้องซื้อองค์นี้องค์ละล้านหรือสองล้าน
ใช่ครับผมใช่
ถ้าองค์ละพันสองพันนะครับไม่มีใครเขารับซื้อคืนนะครับมันเสียเวลา
อืมเสียเวลาครับ
แล้วโคอันนี้อันนี้ส่วนส่วนเท้า
ส่วนเท้าครับผม
ส่วนพระบาทนะครับ นี่นะครับมีคราบแคลไซต์มีความเก่าปรากฏให้เห็นนะครับ
ใช่ครับ
นโมเนี่ยไม่ค่อยได้คุยเรื่องมวลสารนะครับถ้าผมไปคุยกับคนอื่นนะครับผมจะถามละเอียดนิดนึงนะครับ
ใช่
คือนโมเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นคนสอนดูพระ
อืม ใช่ครับไม่เก่งนะครับ
เป็นคนขายพระแล้วก็ส่องพระให้ดู
ใช่ครับ
ว่านโมมีแบบนี้
น้ำโมเมแบบนี้ก็ขายแบบนี้ครับ
มีแบบนี้นะครับแต่จะให้เล่นเหมือนเซียน
ใช่ เล่นไม่เป็นครับราคาเปิดก็ราคาเบาๆแบ่งปันครับ
อันนี้เปิดเท่าไหร่
อันนี้ก็เปิดองค์ละสองพันบาทนะครับ
เปิดองค์ละสองพันบาทนะครับ
ใช่
คือถ้าไม่มั่นใจว่าแท้แท้นะครับไม่ต้องซื้อตั้งแต่ต้น
ไม่ต้องซื้อครับเสียเวลาครับ
ไม่มีการยัดเยียดนะครับไม่มีการเชิญชวนมาเลยนะครับ
ครับ ครับ ใช่
อืม
ประมาณนี้ครับ
นี่นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะสุ่มหยิบอนโมสุ่มหยิบองค์องค์องค์นี้องค์มุมสุด
องค์มุมสุดนี้
นี่นี่มุมนี้
อ๋อมุมนี้ได้ครับ
เราจะสุ่มหยิบให้ดูนะครับเพื่อให้รู้ว่าไม่ได้เลือกองค์ที่ มีมีความเก่านะครับนี่ ต้องต้องขออภัยทาง เอฟ ซี ด้วยนะครับบางทีมัน มีแสงสะท้อนบ้างนะครับเพราะว่ามุมของกล้องและเวลาที่ถ่ายนะครับ เอาความรู้ไว้ก่อนนะครับก่อนตัดสินใจนะครับไม่ได้เอาความสนุกเอาความมันนะครับ ถ้าคุณดูพระแล้วอยากมีความสนุกความเพลิดเพลินนะครับคุณไปช่องที่เขาทำให้คุณสนุกให้คุณเพลิดเพลินเลยนะครับ อันนี้ถ้าขายเนี่ยเราจะขายแบบ แบบให้ความรู้ไปด้วย นี่นะครับ แต่ผมจะไม่ขายพระเด็ดขาดนะครับ มีคนถามผมนะครับว่าแล้วไม่ต้องมาฝากพระนโมมีคนมาฝากพระขายไหม
อ๋อมีครับมีครับ
นโมทำไม
อ๋อบอกว่าเราขายอย่างเดียวครับไม่ได้รับซื้อ
อ๋อขายอย่างเดียว
<laughs> ขายอย่างเดียวเพราะว่าฟ้าเราเยอะเราไม่รู้จะเอาไว้ทำอะไรนะครับ
ครับขายอย่างเดียวไม่ได้รับซื้อนะครับ
ใช่เราก็แบ่งให้ ใช่ครับไม่รู้ซื้อไปทำอะไร
ครับผม เฮ้ยเขาเอาพระพวกไหนมาขาย
อะไรนะครับอ๋อ
เขาเอาพระจำพวกไหนมาขาย
เราก็ไม่รู้อ่ะเขาก็บอกอย่างเดียวว่าพระบ้านนะครับ
เขาบอกคนเดียวพระบ้าน
<laughs> ใช่ครับแต่เราก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร
พระบ้าน พระบ้านอยู่จะสู้พระแลกโอ่ง
<laughs> ใช่
ครับผมนโมก็เป็นพระบ้านเหมือนกันนะครับ
พระบ้านครับพระบ้านบ้าน
ครับ ถ้าใครดูพระองค์นี้เก๊นะครับไม่ได้ติดใจนะครับช่วยแชร์ให้คนที่คุณรัก
ครับ
คนที่คุณเป็นห่วง
แชร์ไปเยอะๆเลยครับ
แชร์ไปเยอะๆนะครับเขาจะได้ไม่โดนพระแบบนี้ แต่ถ้าแท้นะครับคุณก็ได้พระราคาเบา
ราคาเบาๆจับต้องได้
นี่นะครับ นี่นะครับ ใครที่บอกว่าช่องผมส่องพระเก๊นะครับ คุณใช้ชื่อความจริงมาแสดงความคิดเห็นนะครับ คุณยังไม่แท้เลยนะครับคุณมาบอกคนอื่นเก๊นะครับคุณยังไม่กล้าใช้ชื่อจริงเลยนะครับ คุณมากล้าบอกพระคนอื่นเจ๊แท้เก๊ได้ยังไงครับนโมครับในแผงเนี่ยผมออกคลิปไปบ้างแล้วเนี่ย
อืม
เป็นไงบ้างครับชุดนี้อันนี้เป็นพระอะไร
ผมตอบผลตอบรับดีมากครับอันนี้เป็นขุนแผน เนื้อไพรแม่ส้มปีหนึ่งห้าครับ
ครับผม
ด้านหลังติดจีวรครับติดจีวรหลวงปู่ทิม
ครับผมอ่าเนี่ยนะครับด้านหลังติดจีวรหลวงปู่ทิมนะครับเฮ้ยเอ้ยนโมผมยังไม่ส่องเนื้อ
ด้านหลังติด
ลูกอมกับเนื้อนี่เนื้อสัมพันธ์กันไหม
อ่าสัมพันธ์กันครับเนื้อ
เดี๋ยวได้เดี๋ยวเราจะส่องนี้นะครับ แถมเป็นเป็นของแถมครับกับลูกอมที่อยู่รวมกลมเนี่ยครับว่าเขาบอกว่าลูกอมเนี่ยทำจากเนื้อที่เหลือ
ใช่
เราจะดูนะครับว่าเนื้อลูกอมกับเนื้อหลวงปู่ทิม ผงพายแม่ส้มผงพายผงพายแม่ส้มนะครับ มีเนื้อแตกต่างกันยังไงนะครับ ต้องขอประทานอภัยในเรื่องการปรับโฟกัสนิดนึงนะครับ
ครับผมอันนี้คือ
ลูกอม
อยู่ลูกอมภาพอยู่ใกล้ไปก็เลยโฟกัสลำบาก
ครับผม นี่นะครับ นี่นี่คือลูกอมหลวงปู่ทิมนะครับ เนื้อของลูกอมหลวงปู่ทิม นี่นะครับเราจะไม่หมุนมากนะครับเดี๋ยวมันโฟกัสลำบากครับ นี่เนื้อของลูกอมหลวงปู่ทิม
ใช่ครับ
แล้วเราจะดูพระอ่านี่ขยับได้นิดหน่อยนะครับ นี่จีวรเอ้ยจีวรนี่แคลไซต์ขึ้นแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
แคลไซต์เกาะแล้วนะครับนี่
อายุนานนะครับทำตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยนะครับ
ครับผม อันนี้ตรงจุดนี้นะครับทำลำบากทำไม่ได้นะครับถ้าทำได้ก็หลุดได้นะครับตรงนี้
ใช่ครับ
อ่าเสร็จแล้วเราจะนี่นะครับนี่ของจีวรจะขึ้นแบบนี้ตรงนี้ทำไม่ได้นะครับ
ทำไม่ได้ครับ
คือถ้าทำด้วยย้อมสีนะครับจะเป็นอีกแบบหนึ่ง นี่นะครับนี่เส้นสายใจจีวรนะครับจากนั้นเราจะไปดู อ่า ที่เป็นองค์พระนะครับว่ามีลักษณะโครงสร้างของ ของเนื้อผิวเนื้อเป็นยังไงนะครับ หลายคนนะครับถ้าจะดูพระนะครับผมแนะนำให้ดูหลายๆช่องรวมกันและเอาความรู้มารวมกันนะครับ นี่นะครับ คือผมทำทำคลิปนะครับให้คุณดูนะครับไม่ให้คุณเชื่อนะครับ แล้วถ้าจะขายพระนะครับผมก็จะให้ทำให้ละเอียดอย่างนี้นะครับถ้าใครบอกว่าขายแบบแบบคำพูดเปล่าๆนะครับ ผมจะเลี่ยงบอกไม่ไม่ว่างไปทำคลิปให้นะครับ
อืม
นี่นะครับ นี่นะครับเราส่องกันแบบนี้เลยนะครับเพื่อความสบายใจ นี่ครับ นี่ครับโอเคครับ นะโมช้าๆนิดนึง
นี่เป็นทางด้านหน้าอกนะครับหน้าอก
นี่นะ ส่วนนี้เป็นหน้าอกนะครับ
คุณแผน ใช่ครับอ่า
นี่นะครับเราก็
เขียวๆนี่ก็จะมีว่านเถาวัลย์หลงด้วยนะครับ
ครับผม นี่ครับ
เนื้อพายแม่ส้มด้านหลังติดจีวรเดี๋ยวมาดู มาดูจีวร
ความเก่าสภาพจีวรเก่าที่ ที่มีนี่มีมีแถวซ้ายหรือเขานี่นะครับ ออกมาคลุมอย่างนี้ตัวนี้ทำไม่ได้นะครับ
ใช่ ทำไม่ได้
ถ้าทำนะครับมันจะติดเหมือนกันทั้งองค์ทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับผม
นี่นะครับ
แต่ว่าก็ยังมีลางๆเป็นกระบองไฟนะครับ
หมายถึงว่า
ก็คือข้างเนื้อในเป็นเป็นกระบองไฟจีวรติดไป
เนื้อ เนื้อเนื้อในเป็นกระบองไฟ
ใช่ ไม่ใช่หลังเรียบนะก็คือหลังเป็นยันกระบองแล้วติดจีวรไป ยันจะนูนออกมาข้างนอกเลยครับ
ยันจะนูนมาข้างนอกเลยนะครับ
ใช่ครับผม
นี่นะครับสนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ด้านหน้านะครับ
ใช่เปิดแบ่งปัน สองพัน บาทเหมือนกันนะครับ
เปิดแบ่งปัน สองพัน บาทนะครับ คือพระหลวงปู่ทิมนะครับ ใครชอบแบบไหนเล่นที่นั่นเลยนะครับเพื่อไม่เป็นภาระของคุณ
ใช่
คือคือคือตรงนี้มันเป็นภาระของผมถ้าถ้าคุณคิดว่าซื้อแล้วเป็นภาระนะครับไม่ต้องมา
ใช่ ไม่ต้องซื้อไป
ไม่ต้องซื้อไปนะครับ ขอบคุณนะโมเมืองราชนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับติดตามนะโมเมืองราชได้ที่เฟซ
นะโมเมืองราชครับ
ครับมีการไลฟ์สดตอนเที่ยง
ตอนเที่ยงประมาณ
ประมาณเที่ยงเที่ยงครับไม่ได้ทุกวันนะครับตามสะดวก
ใช่
แต่จะโพสต์พระขายวันละสององค์
วันสองเช้ากับเย็นนะ
เช้ากับเย็นนะครับก็โพสต์พระที่มีนะครับจำนวนมีน้อยนะครับก็จะอธิบายเป็นองค์ๆไป
ใช่ครับ
แต่ถ้ามีเยอะนะครับนะโมก็จะมาออกคลิปทางผมเนี่ยจะช่วยทุกกลุ่มทุกคนนะครับที่มาออกคลิปนะครับ
ใช่
ก็นโมก็จะสนับสนุนค่าเดินทาง ถ้าไม่อยากสนับสนุนค่าเดินทางนะครับ ไปทำให้สัมภาษณ์ที่บ้านผมเลย
ใช่ขนของไปเลยครับบ้านพี่ TraiThep
ขนของไปทำทำคลิปไปเลยนะครับขนของจากราชบุรีไปเลย
ใช่
สมมตินโมนี้พี่เทพมาหน่อยนโมก็ไปเลยไปสัมภาษณ์
อันนี้เข้าใจพี่TraiThepต้องมีค่าเดินทาง
คือแต่ละคนเนี่ยครับที่ไปทำคลิปนะครับ
อ่า ค่ากินค่าอยู่
เขาก็จะสนับสนุนค่าเดินทาง
ใช่
ถ้าไกลหน่อยก็จะสนับสนุนค่าที่พัก แต่ถ้าไม่อยากจ่ายค่าที่พักเลยก็นำคุณมาเลยบ้านผมอยู่แถวสนามบินดอนเมือง นั่งเครื่องบินมาขนพระมา เดี๋ยวจะทำให้แล้วก็จะเลี้ยงกาแฟด้วย
อ่า
ครับผมขอบคุณนโมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม